Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นกระบะอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานทางด้านความแข็งแกร่ง ความทนทานและการใช้งานที่หลากหลายโดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่รถกระบะยังคงได้รับความนิยมสูง ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ navara ใหม่มาพร้อมความสปอร์ตดุดันและเส้นสายที่ชัดเจนสะท้อนบุคลิกความแกร่งและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ยังผสมผสานความสะดวกสบายในสไตล์รถยนต์นั่งที่ให้ความรู้สึกหรูหราและมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ภายนอกของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่และดุดันยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องกลางวัน ดี อาร์ แอล ที่มีดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้ามีการปรับดีไซน์ให้แข็งแรง รองรับการใช้งานหนักตัวรถใช้เส้นสายที่ชัดเจนตามแนวยาวให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีพลัง ด้านข้างของตัวรถเพิ่มเส้นโค้งเว้าเพื่อให้ดูทันสมัยและมีความลู่ลมมากขึ้น กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวเลดล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกส่วนด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบ signature และฝากระบะที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น บางรุ่นมาพร้อมโช้คช่วยผ่อนแรงทำให้เปิดปิดได้อย่างนุ่มนวล ห้องโดยสารของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ออกแบบมาให้กว้างขวางและสะดวกสบาย เหมาะทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวัน คอนโซลหน้ามีการจัดวางที่ทันสมัย มาพร้อมจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายมากขึ้น โดยเฉพาะเบาะผู้ขับขี่ที่ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง วัสดุภายในใช้โทนสีดำและตกแต่งด้วยวัสดุแบบ soft touch เพิ่มความหรูหรา ช่องเก็บของภายในรถถูกออกแบบให้หลากหลายใช้งานได้จริง และในรุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา เพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง อีกทั้งยังมีระบบกรองอากาศที่ช่วยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่ ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ โดย nissan ได้ติดตั้งเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่จอดรถได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขุมพลังของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ ขนาด สองจุดสาม ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้แรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ให้สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่า รองรับทั้งการบรรทุกหนักและการเดินทางไกล เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และยังมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้เลือกในบางรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสภาพถนน เช่นโหมดออฟโรด โหมดประหยัดน้ำมัน และโหมดมาตรฐานเพื่อให้ผู้ขับสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ ด้านช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง โดยเฉพาะในรุ่น Double Cab ที่เน้นความสบายของผู้โดยสารด้านหลัง ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ ห้า ลิงก์พร้อมคอยล์สปริงช่วยลดแรงกระแทกและให้การทรงตัวที่ดีในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้การลุยออฟโรดทำได้มั่นใจยิ่งขึ้น สำหรับราคาของ Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะเปิดตัวอยู่ระหว่าง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้งมา หากเป็นรุ่นเริ่มต้นแบบ Single Cab ราคาจะอยู่ในระดับประหยัดแต่หากเป็นรุ่นสูงสุดอย่าง Double Cab ซี ดับเบิลยู ดี วี แอล หรือ พี อาร์ โอ ซี เอ็กซ์ ราคาจะขยับไปอยู่ใกล้ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ทั้ง Toyota Hilux Revo Isuzu D-Max Ford Ranger และ Mitsubishi Triton โดยสรุป Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งดุดัน สมรรถนะการใช้งานที่ครบถ้วนและความหรูหราสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร เทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็มพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดกระบะปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานครอบครัวและงานบรรทุกในคันเดียวกัน นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองอย่างมากในปี